สวัสดีครับชาวลัคนาราศีตุล คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีตุลประจำปี 2565 ชาวลัคนาราศีตุล หมายถึงผู้ที่นำวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากและสถานที่เกิด ไปผูกดวงวางลัคนา แล้วดวงชะตาของท่านมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลเท่านั้น ไม่ได้ใช้การจัดวางลัคนาตามหลักโหราศาสตร์สากลนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลธาตุลม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีอารมณ์ดี มีความสนุกสนานเป็นมิตรกับคนอื่นได้ง่ายไม่ชอบอะไรที่สุดโต่ง รักความยุติธรรม ส่วนใหญ่จะมีความเป็นศิลปินซ่อนอยู่ในตัวแต่ด้วยบุคลิกที่เปิดเผย จะชอบหรือชังก็จะแสดงออกมาให้เห็น ทำให้การไม่รู้จักอำพรางอารมณ์ของตัวเองเช่นนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเองมีศัตรูโดยไม่รู้ตัวได้ ชาวลัคนาราศีตุลในปี 2565 ยังอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนสถานะของหุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญาซึ่งเกิดขึ้นต่อเนื่องมาหลายปีแล้วจนถึงประมาณกลางปี 2565 นี้ ช่วงก่อนสงกรานต์ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสที่จะได้รับลาภผลจากเพื่อนฝูงผู้ใกล้ชิดหรือจากการเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ได้สำเร็จ หลังจากสงกรานต์ไปแล้วชาวลัคนาราศีตุล ต้องระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือฟ้องร้องกล่าวหาในสิ่งที่ท่านไม่ได้เป็นผู้ทำชาวลัคนาราศีตุลบางท่านจะมีศัตรูคอยปองร้ายโดยไม่รู้ตัวได้เช่นกัน ช่วงครึ่งปีหลังไป ปัญหาการปรับเปลี่ยนสถานะของหุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญา ของชาวลัคนาราศีตุล จะลดลงไป แต่ชาวลัคนาราศีตุล ต้องพบกับเกณฑ์ดวงร้าวต่อ เมื่อราหูเคลื่อนย้อนจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษ เล็งมายังราศีตุลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลตกเกณฑ์พินทุบาทดังสโลกโขนที่กล่าวว่า เสาเพ่งเล็งลักและอสุรา ซึ่งหมายถึงในดวงชะตาใดที่มีดาวเสาร์และอสุราซึ่งก็คือราหูอยู่ตรงข้ามกับลัคนา โบราณท่านว่าจะมีโทษถึงระดับอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน เกณฑ์นี้จะอยู่กับชาวลัคนาราศีตุลไปอีกประมาณ 18 เดือนจึงควรระมัดระวังปัญหาเรื่องต่างๆกับหุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญาทางธุรกิจ โดยเฉพาะ ผู้ที่เพิ่งจะเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับท่านหรือบางครั้งอาจจะเป็นบุตรหรือบริวาร ในปี 2565 ชาวลัคนาราศีตุล ยังมีเรื่องที่ท่านต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การเข้าไปขอความช่วยเหลือ เพื่อนฝูงหรือญาติมิตร หรือท่านเข้าไปให้ความช่วยเหลือเพื่อนฝูงหรือญาติมิตรหรือคนในปกครอง อาจเป็นเหตุที่ทำให้ท่านเกิดปัญหาความทุกข์ใจ หรือเกิดความอึดอัดใจขึ้นในครอบครัวท่านได้ ดังนั้นชาวลัคนาราศีตุล ต้องระมัดระวังความหวังดีของท่านด้วย อย่าช่วยจนท่านเองต้องกลับมาเป็นทุกข์เสียเองนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมของปี 2565 ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาหรือคดีความบางเรื่องให้แล้วเสร็จไปได้ โดยมีเพื่อนหรือมิตรสหายเข้ามาคอยให้ความช่วยเหลือท่าน เมื่อถึงเดือนสิงหาคม ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จ ชื่อเสียงลาภผล จากงานที่ท่านลงมือทำหรือริเริ่มงานเหล่านั้นมาก่อนหน้านี้ ในปี 2565 นี้ ชาวลัคนาราศีตุล จะเป็นปีที่ท่านเริ่มดูแลสุขภาพของท่านเองอย่างจริงจังต่อเนื่อง และจะทำให้ท่านเกิดความรู้สึกว่าสุขภาพร่างกายของท่านแข็งแรงขึ้นกว่าเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมา สรุปภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุล ในปี 2565 ท่านจะมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆในด้านหุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญาคงอยู่ แต่จะลดระดับปัญหาลง ส่วนในเรื่องสุขภาพร่างกายของท่านจะแข็งแรงขึ้นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเข้ามารบกวน สุดท้ายนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีตุลประสบกับความสุขความเจริญและความสำเร็จ ตามที่ชาวลัคนาราศีตุลปรารถนาตลอดปี 2565 สวัสดีครับ